สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับซ้อเก๋แซ่บบักคักทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะซ้อเก๋สิพาไปเฮ็ดเมนูทำกินทำขายคือเก่านะคะสำหรับมื้อนี้เสนอเป็นเมนูเหลาเล็บมือนางนะคะ หรือว่าตำเล็บมือนางนั่นเองนะคะเนาะสำหรับคนใดที่กำลังอ่าอยากกินนะคะก็ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาไปทำขายได้เลยนะคะ ไปเพิ่มอีกเมนูหนึ่งในร้านตำได้เลยนะคะจ้าเราก็ไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ เบิ่งจบสามารถทำขายได้เลยจ้า จ้าขั้นตอนแรกนะคะเฮาก็ล้างทำความสะอาดเล็บมือนางของเฮานะคะล้างทำความสะอาดเสร็จนะคะแล้วเฮาก็จะเอาไปลวกแป๊บนึงนะคะ จ้าขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะมาตำพริกนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ความเผ็ดตามความชอบเลยนะคะ ตำพริกให้พอหยาบๆนะคะ จ้าความเผ็ดก็ปรับได้จ้า แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ตำพอหยาบๆคือกันนะคะ ตำแค่พอหยาบๆก็พอนะคะ จ้าขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะมาปรุงเครื่องปรุงกันเลยนะคะผงนัวจ้าตามความชอบเลยนะคะรสชาตินะคะ กระน้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ปรุงรสชาติตามความชอบอ่าของไผของมันเลยนะคะซ้อเก๋ก็จะเน้นเป็นเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็ เฮ็ดให้น้ำตาลละลายจ้า จ้าก็ตามไปด้วยนะคะมะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามไปด้วยมะเขือเทศจ้าใส่ลงไปเลยนะคะ จ้าแล้วก็ยั่วยั่วยั่วจักแป๊บหนึ่งจ้า ก็ตามไปด้วยแครอทนะคะซ้อเก๋จะบ่ใส่มะละกอนะคะเออสิบ่ใส่บักฮุ่งนะคะ ใส่เป็นแครอทนะคะ ตามความชอบเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดนะคะ ผู้ใดมีอ่าส่วนผสมอันใดอันอื่นนะคะ ที่ แบบเฮาอยากเฮาต้องการที่จะเอามาใส่เฮาก็เอามาใส่ได้เลยจ้า ตามไปด้วยเล็บมือนางนะคะ ที่เฮาทำความสะอาดแล้วก็ลวกเสร็จแล้วนะคะเฮาก็มาใส่เลยจ้า ตามด้วยหอมเปรย์นะคะ หรือว่าหอมใบเลื่อยนั่นแหละจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ ปรุงรสชาติตามความชอบเลยนะคะซ้อเก๋จะเป็นเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็คนโคเลโคเลให้เข้ากันเลยจ้า มันรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปขอเปลี่ยนซ้ำนะคะ เออ ใส่ซ้ำนะคะ คนเอาดีกว่านะคะ โคกน้อยเกินไปนะคะ เออ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้า ความเผ็ดปรับได้นะคะ รสชาติเราสามารถปรับได้เลยจ้า เสร็จแล้วจ้าเราก็ไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ตำเล็บมือนางนะคะ หรือว่าเหลาเล็บมือนางของเฮานะคะก็สิประมาณนี้นะคะเฮาก็จะไปตักสืบชิมกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาชิมกันนะคะ ตีนไก่ยั่วๆจ้าข้าวโพดพร้อมนะคะ อืมรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ ตีนไก่กะสดนะคะข้าวโพดก็หวานนะคะแซ่บบักคักจ้าสูตรนี้นะคะลองเอาไปทำตามกันได้เด้อ จ้ากับไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋นำเด้อจ้า ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขๆมั่นๆกันทุกคนนะคะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า